สวัสดีครับ วันนี้นะฮะ ผมจะมาสอนใช้ปลั๊ก เอ้ย ไม่ใช่ ทำชื่อเซิร์ฟให้เป็นสีนะฮะ ก็ไม่ได้อัดมานานเหมือนกันแล้วนะครับ จะมาดูกันนะวิธีอัดชื่อเซิร์ฟให้เป็นสีฮะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ เดี๋ยวเซิร์ฟเวอร์ ยังจะ ก็อันนี้นะครับก็คือคำสั่ง <coughs> ตรงโหมดอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนเลยมันเป็นยังไง ก็เตรียมตัวจะเปิดโคโลแล้วนะครับ เดือนเมนา มีเมเมษาไม่ใช่เมนา เมษานะครับ นี่ครับชื่อเซิร์ฟจะเป็นแบบนี้ฮะ เห็นไหมครับ ตรงนี้ขยับนะครับ เอฟ ซี Darknet Colo นะครับ สวยไหมครับ ต้องทำนานอยู่เหมือนกันนะฮะ กว่าจะได้ ต้องเข้าใจกับไอ้พวกโค้ดนี้ด้วยนะฮะ ผมนั่งเอาภาษาอังกฤษใน YouTube ออกมาแปล แปลกันชิบหายครับ ร้อยยี่สิบเจ็ด เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำกันเลย หรือแล้วแต่นะผมจะสอนสอนขั้นตอนนะครับ เอ่อ เดี๋ยว เซิร์ฟเวอร์นี้ก็ได้ เซิร์ฟเวอร์แบบอันนี้ก็ได้นะครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า น่าจะไม่ได้ <coughs> นะครับ เจ็บคอ วันนี้ว่าเซิร์ฟล็อบบี้มันปิดปรับปรุงครับ ครับ เราจะเลื่อนลงมาจะมี เดี๋ยวรอมันนี่ก่อน เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ สียังไม่ขึ้นให้เลย อ้าว อ๋อ นี่ครับ นี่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 นะครับ โค้ดสีนะครับ <coughs> เดี๋ยวจะมาบอกกันอีกทีนึง ก็คือ นี่สำหรับเซิร์ฟเวอร์ นี่เซิร์ฟเวอร์ อย่างแรกเลยนะครับ ที่เราต้องพิมพ์เลยก็คือ พิมพ์ว่าอะไรวะ U U ศูนย์ศูนย์ A เจ็ด ต้องมีอันนี้ข้างหน้าด้วยนะครับ หก U ศูนย์ศูนย์ A เจ็ด แล้วตามด้วยโค้ดสีนะครับ โค้ด โค้ดสีข้างหลังนะครับ เช่นผมจะเอาเลขหก เลขหกนะครับ แล้วก็พิมพ์ตัวอะไรก็ได้ พิมพ์ชื่ออักษรของเราฮะ ถ้าเกิดจะทำให้เป็นตัวใหญ่นะครับ ก็ดูทางนี้ครับ นี่นี่ตรงนี้ push อะไรนะเนี่ย L ฮะ ก็คือทำนี้ไปแล้วก็ U ศูนย์ศูนย์ A เจ็ด L นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลย M C K Darkness นะฮะ เป็นสี Darkness นี่ก็เป็นโนสอนตัวใหญ่นะครับ เอ่อ แล้วก็ <coughs> ถ้าเกิดจะทำให้มันตัวมีตัวขยับเหมือนเห็นนะ เนี่ยกดตัวนี้ปุ๊บ U ศูนย์ศูนย์ A เจ็ด หก จุดสองจุดครับ แล้วก็ จุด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  จุดสองตัวแล้วก็จุดอย่างนี้ครับ อืม แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็เลขสี่ครับ สีแดง ปิดไป เราจะมาลองเปิดเซิร์ฟดูนะฮะ ว่ามันจะได้หรือเปล่า <coughs> ถ้าไม่ได้ก็ใส่โค้ดผิดแล้วล่ะ
Nothing on you, babe. Nothing on you. I know you feel where I'm coming from. Regardless of the things in my past that I've done. Most of it really was for the
อยู่ต่อเลยได้ไหม เอ้ย อ๋อ รู้แล้วครับ ปิดไปก่อน ต้องมี อ่า เดี๋ยวผมก็ลืมเหมือนกัน ต้อง ต้อง ต้องมีทับ
They say, hey, but you
ก็เป็น K ครับ เราต่อตรงนี้เพื่อจะให้เพื่อทับตรงนี้ครับ เพื่อจะได้ใส่สีนะครับ U ศูนย์ศูนย์ A แค่นี้ครับก็เสร็จละนะครับ อย่าลืมนะครับไอ้ตรงไอ้ตรง เอ เจ็ด อะไรเนี่ยไอ้ต้องเวลาจะทำตัวอักษรให้ขยับนะ ให้ข้างหลังเจ็ดนะเป็น K นะ ถ้าเกิดจะทำให้มันขยับนะครับ นี่ครับ ก็จะได้แล้ว <coughs> ต้องเป็นตัว K เท่านั้นนะครับ ตัวอื่นนี่ไม่ได้แล้วนะครับ ตัว K เท่านั้น วิธีทำหลักๆสีผมขี้เกียจทำนะ ก็เลยทำสีดำไปก่อน แล้วก็คลิปนี้นะ ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ